ขออนุญาตมาบุกบ้านนะครับ ครับและนี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของชุมชนตะเคียนเตี้ยนะครับ ก็คือเมี่ยงคำกลีบบัวหลวงนะครับ
กลีบบัวหลวงเนี่ยค่ะเราก็สามารถรับประทานกับส่วนประกอบของเมี่ยงคำทั้งหมด อันนี้น้ำเมี่ยงคำนะคะ เราจะใช้หอมคั่ว ขิงคั่วนะคะ ใบมะกรูดคั่วตะไคร้คั่วนะคะ แล้วก็มะพร้าวคั่ว โขลกตำกันนะคะ ให้ละเอียดแล้วก็ไปเคี่ยวในน้ำตาล ส่วนใหญ่เราใช้น้ำตาลโตนดนะคะที่จะหอมนะคะ
อืม ครับ
ทุกอย่างนะคะเป็นของแต่ละร้านแต่ละบ้านในชุมชนบ้านเรา
ครับ
ที่ทำนะคะ
ครับ
ขิงก็ขับลม
และตอนนี้ครับเมี่ยงกลีบ
ที่
บัวหลวง
บัวหลวง
พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตท่านผู้ชมเนี่ยลองชิมดูก่อนว่าจะอร่อยแค่ไหนนะ
เอาเลยค่ะอ้าปากค่ะ
อืม
เรามา
อืม
เชียร์กันหน่อยไหม
นะ
เชียร์
มันเข้ากันรวมกันมันรู้สึกว่ามัน
ครับ
มันกลมกล่อม
ครับ
พอเคี้ยวเข้าไป อร่อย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 
สัมผัสแรกเลยที่เข้าไปในปากนะรู้สึกว่ามันมีกลิ่นหอมของใบชะพูแล้วก็มันจะมีกลิ่นเหมือนหอมอ่อนๆของกลีบบัวด้วย
อืม
อืมใช่ใช่ใช่
อืม
ครับซึ่งมันเข้ากัน
ค่ะ ค่ะ
นะ
แต่ที่นี่มันยังมีกิจกรรมอีกหลายกิจกรรมนะ
อ่า
ใช่
เดี๋ยวพวกเราจะพาไปพี่ๆเขาก็จะพาไป
ค่ะค่ะ อ่า
นะคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้
ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณมาก
ค่ะค่
มากค่ะ
ครับ
ะ
แล้วกิจกรรมของที่นี่นะครับต้องบอกเลยครับว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชุมชนตะเคียนเตี้ยเนี่ยห้ามพลาดเลยเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่จะพาทุกท่านครับไปปั่นจักรยานใช่ไหมครับคุณพี่สาโรจน์ครับ
ใช่ครับ
มีกิจกรรมในการปั่นจักรยาน
ครับก็สวัสดีโอ๊กมินครับและขอบคุณมากเลยที่มาเที่ยวตะเคียนเตี้ยเรา
นั่น ครับ
นะครับแล้วก็แน่นอนเลยครับเที่ยวตะเคียนเตี้ยมีทั้งอาหารวัฒนธรรม
อืม ครับ
และที่สำคัญเลยนะครับเราถ้าจะเข้าใจ ชุมชนตะเคียนเตี้ยจริงๆเนี่ยซึ่งเป็นชุมชนมะพร้าว
ครับ ครับ
เราก็ควรจะเข้าไปเที่ยวในชุมชน
อ่า
ไปดูกิจกรรมต่างๆของ ชาวบ้านในช่วงเช้าๆโดยเฉพาะเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ
ครับ อืม
เที่ยวครบจบที่นี่เลย
ใช่เลยครับแล้วการท่องเที่ยวเราอยากจะให้ไปด้วยจักรยาน
ใช่ใช่ ครับ
ค่ะ
เพราะจักรยานเราสามารถเข้าไปในสวน
อืม
เข้าไปกับชาวบ้านไม่รบกวนชาวบ้านครับชาวบ้านเขาไม่รู้สึกว่าเราเอารถยนต์อะไรเข้าไปเพราะฉะนั้นเราจะส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยการใช้จักรยานท่องเที่ยวตะเคียนเตี้ย
ครับ ครับ อ่า
ออกกำลังกายด้วย
ใช่ถือว่าได้ออกกำลังกายสุขภาพด้วยแล้วก็ได้
ใช่เลยครับ ใช่เลยครับ
save ชุมชนรวมถึงสภาวะแวดล้อม
ถูกต้องรักษาสภาพแวดล้อม
เพราะว่ารถยนต์รถมอไซค์เนี่ยมันมีแก๊สมีก๊าซนะอ่านะ
ถูกต้องครับ แล้วก็เราจะไม่ได้ใกล้ชิดธรรมชาติ
ใช่
นะฮะตอนนี้นะครับที่บ้านสวนป่าสาโรจน์กับแหววนี่ก็คือเป็นจุดเริ่มต้น
แบบนี้ ครับ
ที่เรามารับจักรยานนะครับ
อืม
และเสร็จแล้วเราก็ถ้ายังไม่ได้ทานกาแฟจากบ้านร้อยเสา
ครับ
เราก็มาทานที่นี่ได้นะครับ
อ่า
เรียบร้อยแล้วเราก็พร้อมที่จะไปปั่นจักรยาน
โอเค
เส้นทางก็ไม่ไกลนะครับแต่ว่ามันมีภาพซึ่ง
ครับ
คนทั่วไปจะไม่เคยเห็นนะครับเพราะเราต้องเข้าไปในสวนเขาไปในบ้านเขา
ครับ ครับ ครับ
นะครับผู้กมินพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับคุณพี่ครับ
พร้อมแล้วนะครับโอเคครับถ้าอย่างนั้นจับจักรยานแล้วก็
โอเคครับ ครับ
เมื่อตอนทดสอบ
ไปเลย
กระดิ่งยังพร้อมอยู่เลย
<laughs> โอเค
<laughs> ครับไปเลยครับไปเลยครับ
ถ้างั้นตามมาตามไปเลยครับ
ตอนนี้นะครับพวกเราเนี่ยทั้ง3คนก็ปั่นจักรยานมาถึงตรงจุดที่พานักท่องเที่ยวเนาะมาชมสวนมะพร้าวแล้วก็มาดูวิถีของชาวบ้านที่ชาวสวนมะพร้าวเนี่ยเขามีการทำงานกันยังไง รวมถึงความอุดมสมบูรณ์ของสวนด้วย
เราเกี่ยวข้องกับมะพร้าวทุกวันตั้งแต่เช้า
ครับ
จนถึงครับเข้านอนเนี้ยมะพร้าวเกี่ยวข้องกับเราเป็นอาหารเป็นอะไรแต่เรามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมะพร้าวน้อยมากนะฮะ
อืม ครับ ใช่
ก็เลยพานักท่องเที่ยวมาบอกว่าเราไปเที่ยวสวนกันเถอะ
ครับ
ค่ะ
อันที่หนึ่งเลยเขาต้องถามเลยว่าเอ๊ะทำไมมาปลูกมะพร้าว
ครับ
นะฮะปู่ย่าตายายทำไมไม่ปลูกอย่างอื่นล่ะ
อืม
ปลูกมะพร้าวมะพร้าวมันเป็นพืชมหัศจรรย์
ครับ
ปลูกเขาเรียกว่าปลูกครั้งเดียวอยู่3ชั่วโคตร
โอ้โห
โอ้ อยู่นานอยู่นาน
ภาษาเพราะเขาเรียกว่า3รุ่นนะฮะปู่ย่าตายายปลูกนะพ่อแม่ก็เก็บเกี่ยวตอนนี้
ครับ ครับ
ลูกหลานก็ได้ประโยชน์จากสิ่งที่ปู่ย่าตายายปลูกมานะครับอายุมะพร้าวของตะเคียนเตี้ยเนี่ยบางสวนบางต้นเนี่ยเกิน100
โอ้ ครับ ครับ
ปีแล้วนะ
โอ้โห
เพราะว่าคนที่ปลูกรุ่นปู่ย่าตายายเนี่ยต่างคนต่างก็สิ้นอายุไปหมดแล้ว
ครับไปขายทานกันแล้ว
นะฮะปัจจุบันรุ่นพ่อรุ่นแม่
ครับ
ก็จะติดเตียงละ
อ๋อ
80 90 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นลูกหลานก็ได้รับ
ครับ
มรดกมานะครับ
มรดก อ๋อ
และที่สำคัญ เราจะได้กินมะพร้าวอ่อนนะฮะจาก
อืม
สดๆจากสวน
เมื่อสักครู่หนูไปกินเมี่ยงคำอ่ะมะพร้าวก็ได้มาจากสวนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
แล้วที่ว่าจะมีกาแฟมะพร้าวก็คือจากสวนนี้
มาตะเคียนเตี้ยเราก็อยากจะให้ทุกคนได้รู้เรื่องมะพร้าวมีความเข้าใจวิถีชีวิตของชาวสวนมะพร้าวนะครับเราก็จะได้ชิมนะครับได้ช็อป
อืม
ของต่างๆในตะเคียนเตี้ยกลับบ้านไป
ครับ ครับ
แล้วหลังจากนี้เราจะบอกว่าเรารู้จักมะพร้าวดี
อ๋อนะ
นะครับ
นี้นะครับเราสองคนเนี่ยก็มาอยู่ที่ครัวของคุณป้าแป๊ด
ใส่เลย
ซึ่งวันนี้นะครับคุณป้าแป๊ดก็จะมาช่วยสอนขั้นตอนของการทำ
แกงไก่กะลา
แกงไก่กะลา
ใช่แล้วแกงไก่กะลานะครับซึ่งเป็น อาหารของชุมชน
ใส่พริกแกงเลยค่ะ
ตะเคียนเตี้ยนะแล้วก็ส่วนประกอบของแกงชนิดนี้นะครับก็มาจากชุมชนนั่นเองครับก็คือ
ใส่พริกแกงไปเลยลูก
กะลา
หมดเลย
ซึ่งเขาจะใช้
หมดเลยใช่ไหมคะ
ทั้งหมด
กะลาอ่อนของมะพร้าวนะครับมาทำแกง
ค่ะ ไปเลยค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าพริกแกงอะไรครับ
พริกแกงป่าบ้านเรา
พริกแกงป่าบ้านเรา
พริกแกงป่า
มัน
คั่วจนหอมค่ะ
จนหอมเลย
ประมาณ 2-3 นาทีให้สมุนไพรน้ำมันหอมระเหยออก
โอ้โห ดูเหมือนเข้าครัวบ่อยนะคะ
ผัดเป็นค่ะ
หน้าเหมือนตัวเองเลย
เป็นคนใช้ได้ที่บ้านใช้ให้ทำบ่อยอะไร เห็นไหมเขารู้จักกลับนี่
เขาเป็นแม่สีเรือนค่ะ
ค่ะ
ผีบ้านผีเรือนฮะ
อ้าวใส่โลด แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็หยุดคนค่ะ จะล่อมไว้
ว้าวละลายไหมคะเนี่ย
นะ เดี๋ยวซิลเลอร์ละลาย
และนี่นะคะก็คือฝีมือของพวกเราโดยมี
เยี่ยม
เชฟนะคะที่คอย <laughs> ช่วยบอกสูตรเราพวกเรานะ
ครับ ว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเนี่ยต้องทำยังไงเขาก็จะมีเคล็ดลับต่างๆนะครับอย่างเช่นตอนที่ใส่เนื้อสัตว์ไปแล้วเนาะตอนเนื้อสัตว์สุกแล้วตอนใส่น้ำปลาเนี่ยก็จะมีเคล็ดลับว่าต้องวนนะ3
ค่ะ ค่ะ แล้ว ค่ะ
อืมอืม
รอบ หลังจากนั้นเนี่ยก็ห้ามคนต้องนับไป
ใช่
1-10 วิ
อืม
ถึงจะคนได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นเคล็ดลับเนี่ยเคล็ดลับความอร่อยเล็กๆน้อยๆ
โอเค
ครับ
เรามาดูกันว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราลองไปชิมกันครับ
ค่ะ
ครับแล้วตอนนี้ครับเราสองคนครับก็พาท่านผู้ชมทุกท่านครับมาอยู่กันที่สวนฟ้าใสไอโกะ
ไอโกะ เราสงสัยว่าทำไมถึงชื่อสวนฟ้าใสไอโกะนี่พี่
อ่า
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับคุณพี่อะไรครับ
ชื่อถาวรเปลี่ยนสีชื่อเล่นว่าไอโกะค่ะ
อ่า
ดิสกอล์ฟนี่เล่นยังไงคะมี
มี อ่า
ดิ
กติกาเกมเล่นยังไงคะ
สกอล์ฟก็กติกาก็คล้ายๆกอล์ฟเลยภาษาเหมือนกันเพียงแต่ใช้จาน
ครับ ครับ
เราไม่
อืม
ล่อนจานไปยังไงคะ
ได้มี ล่อนจานไปแล้วหลุมของเราก็เป็นตะกร้า
ครับ
อ๋อต้องโยนใส่ตะกร้า
ต้องโยนใส่ตะกร้าให้ลงตะกร้าให้ได้
อ่า
น้องมิ้นพร้อมยังเดี๋ยวให้พี่ไอโกะลองไปสอนเราเล่น
อ้าวเนาะว่ามันมีกิจกรรมเอ้ยกติกา
ได้
ได้
คร่าวๆยังไงเล่นแบบไหนขั้น
เล่นยังไง
ใช่ใช่ใช่
ตอนวิธีการนะ
ไปลุยที่สนามดิสกอล์ฟกันเลยค่ะ
ครับครับไปเลยครับ
ได้เลยค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวเราลอง
เนี่ย ครับก็คือเนี่ยพี่ไอโกะก็แนะนำว่าตัว disc เนี่ยมันมี3ขนาดนะ
จ้า
ขนาด
ซึ่งก็ให้สังเกตจากด้านหลังนี่เนาะมันก็จะไม่เหมือนกันตรงนี้
แต่จริงๆแล้ว ถ้าผู้เล่นจริงๆอ่ะเขามีเป็น20 30
เขาจะมีโอ้
โอ้
เขาเหมือนว่า จานนี้ไปยังไง
ครับ
หลุมนี้ต้องใช้แบบไหนหลบต้นไม้ยังไงอะไรแบบเนี้ย
อืม โอ้ต้องใช้เทคนิค
เทคนิคใช้
เทคนิคเยอะ
อืม
สมอง
สมาธิด้วย
อืม
สมาธิ
ครับ
เล็งดีๆ
แต่เวลาเล่นเท่านั้นไอเราก็เล่นเสียงดังลั่นไปละสนุกสนานไป
ครับ ฮะ
ฝรั่งบางคนต้องเงียบนะเวลาเขาโยนเพราะเขาซีเรียส
โอ้
เขาต้องเหมือน
ใช่
เราเล่นเปตองเลยเนาะใช้
เขาใช้สมาธิไง
อืม
สมาธิเกม
ต้องเล็งต้ององศาด้วย
ใช่
ใช่
โอ้
40 เมตรตรงเนี้ยจุดแรกใกล้สุดแล้ว
โอ้
นี่คือใกล้แล้ว
ตกตรงไหนใช่ตกตรงไหนเราก็ไปต่อตรงนั้น
เราต้องอย่างนี้ใช่ไหม
ได้กี่ครั้งฮะ ได้กี่ครั้งฮะ
ก็กี่ครั้งก็แล้วแต่เราให้ลงตะกร้าให้ได้แต่คะแนนมาก
อ๋อ ครับ
คือ
มากก็คือเราแพ้เขาอะ
โยนให้เข้า ตะกร้านี้ค่ะ
เฮ้ยใกล้เลย ที่ทุกท่านเห็นนะครับก็เป็นการสาธิตเล่นกิจกรรมดิสกอล์ฟ
นี่สาธิตเหงื่อก็ไหลไหลไหลเยอะแล้วนะเนี่ย
สาธิตไปสาธิตมาเริ่มติดใจนะ
สนุกสนุกค่ะ
สนุก
ซึ่งเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมกลางแจ้งสำหรับชุมชน ตะเคียนเตี้ย
ใช่
นะถ้าเรามาท่องเที่ยวที่เนี่ยก็ห้ามพลาดเลยเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์ของที่นี่นะครับ